بسم الله الرحمن الرحيم.
เจาะลึกทุกประเด็น ชัดเจนทุกเหตุการณ์ ติดตามทุกความเคลื่อนไหว จับข่าวคุย เวลาข่าวของคุณ เวลาข่าวของครอบครัว สนับสนุนเวลาข่าวของคุณโดย ฟาริดาอินทผลัม ผู้นำเข้าอินทผลัมและผลไม้อบแห้งนานาชนิด ประสบการณ์ยาวนานกว่า สิบห้า ปี โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สอง สี่ หนึ่ง หก หก เจ็ด และ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า สอง หก สอง สี่
สปานนภาจำหน่ายเครื่องแกง เครื่องเทศทุกชนิดที่ตลาดสดหนองจอกกรุงเทพ สดใหม่ทุกวัน มีจำหน่ายทั้งปลีกและส่ง โทร ศูนย์ แปด หก แปด แปด เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ แปด สาม
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์บำรุงผิวชบาบิวตี้แคร์มหัศจรรย์ครั้งแรกที่ใช้ สนใจสั่งสินค้าและเป็นตัวแทนจำหน่าย ศูนย์ เก้า แปด สาม หก เจ็ด แปด เก้า สี่ ห้า
สนับสนุนโดย คลินิกกายภาพบำบัดสวนสน ทุกคำถามของปัญหากระดูกและกล้ามเนื้อเรามีคำตอบ โทร ศูนย์ แปด หก หก ศูนย์ สาม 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 ศูนย์ หก
ครัวนัจวา อาหารนานาชาติ บุฟเฟ่ชาบูน้ำจิ้มสูตรเด็ด อิ่มไม่อั้น สองร้อยห้าสิบเก้า บาท รามคำแหง ยี่สิบเอ็ด ครัวนัจวา อาหารอร่อยที่คุณคุ้นเคย บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมด้วยพระนามของอัลลอฮ์พระเจ้าผู้ทรงกรุณาพระเจ้าผู้ทรงเมตตาปราณีเสมออัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนอัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดร็อบบิชเราะห์ลีซัดรีวะยัสซิรลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานียัฟกะฮูกอลีอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สันติความปราณีและความจำเริญจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามีแด่ท่านผู้ชมที่รักและเคารพทุกท่านครับเวลาข่าวของคุณเวลาข่าวของครอบครัวมาถึงแล้วนะครับนี่คือรายการจับข่าวคุยครับเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับเราจะพบกันทางสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียม YATEEM TV สถานีปลุกศรัทธา ท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้รายการจับข่าวคุยพบกับท่านผู้ชมตรงกับวันหยุดสุดสัปดาห์นะครับวันนี้วันศุกร์ที่ห้าเดือนกุมภาพันธ์พุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยห้าสิบเก้า ครับอาจารย์อามัดก็พิทักษ์และผมคลิตภูทองมาทำหน้าที่ดำเนินรายการเหมือนเช่นเคยครับ
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته
ท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้วันศุกร์ก็อย่างที่ครูจูได้เรียนให้ทราบนะครับว่าครูจูก็ได้ขึ้นคุตบะห์แล้วก็ที่ที่มีผู้คนจับตา
ครับ
นั่นก็คือที่มูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยหลังจากเกิดปรากฏการณ์ครั้งแรกในเมืองไทยกับเหตุการณ์ที่มีการนำเอาไข่ ไปขว้างใส่มิมบัตทำให้
ไข่ไข่ขว้างมิมบัต
ฮะ
ขว้างคนนึกขว้างมิมบัต
ไข่ไก่ ขว้างอ่ะแต่ว่าไปโดนมิมบัสมิมบัตไง
อ๋อ
มิมบัต
มิมบัตว่าไป
อ่าแล้วก็ไข่นั้นกระจายขึ้นไปโดนหน้าของคอเตบ ผู้ทำหน้าที่คุตบะห์
ครับ
อิหมัมมัสยิดศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย ก็หลังจากนั้นมาเนี่ยเรื่องราวก็สัปดาห์ก่อนผมอยู่ฟิลิปปินส์ อยู่ฟิลิปปินส์เนี่ยโหมีแต่ข่าวเรื่องศูนย์กลางทั้งนั้นเลย
ว่ามีความเคลื่อนไหวอะไรบ้าง
เพราะว่าวันนั้นรู้สึกว่าจะมีวันทหารผ่านศึกที่เขาไปขอดูอากันให้ทหารมุสลิมที่ถึงอายันของอัลเลาะห์ในสมรภูมิ
ครับ
ตำรวจทหารก็เต็มไปหมด
อืม
นะแล้วก็ก็มีปรากฏการณ์ที่ มีเรื่องของการที่จะเข้าไป หารือนะครับกับทางอิหมัมศูนย์กลางอิสลามประเทศไทยตามรายงานที่ Facebook เขากล่าวอ้างกัน ซึ่งวันนี้เนี่ยอัลฮัมดุลิลละห์ผมก็ได้มีโอกาสไปที่มัสยิด ศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยก็ไปละหมาดวันศุกร์ที่นั่นผู้คนก็เยอะแยะนะครับแต่ดูเหมือนว่าผู้คนนั่งฟังคุตบะห์ตอนนี้จะอยู่ในภาวะเดี๋ยวหันหันหลังหันหน้า ไม่ค่อยกูชัวเท่าไหร่
ไข่นี่ไม่เท่าไร
ฮะ
อย่าใช้ขี้กันแล้วกันนะขอร้อง
ก็มันรู้สึกไงมันทำให้รู้สึกได้แม้แต่ตัวผมเองเนี่ยก็พยายามที่ดูอะไรมันมีความเคลื่อนไหวหรือเปล่า
อ่า อ่า ขี้เนี่ยรับไม่ได้นะบอกว่าก่อนนะถ้าไข่นี่มันยังเอาแล้วมันก็เต็มที่ก็มีคาวนิดๆ
ฮะ ครับ ทีนี้เรื่องสำคัญมันอยู่ตรงนี้ฮะ ท่านผู้ชมทั่วประเทศวันนี้ไม่ควรพลาดเลยเหมือนกับท่านผู้ชมหลายคนที่ติดตามทาง Facebook ว่าวันนี้เนี่ยเราได้ เขาเรียกว่า Exclusive Talk
แปลว่า
ฮะแปลว่าการให้สัมภาษณ์พิเศษที่เดียว
อืม
นะของท่านอาจารย์ชาฟีอี นภากร
exclusive Q
Exclusive
X X
อ่า Exclusive
เฮ้ยนั่น ประเทศใดเนี่ย
ฮะ
อย่าลืมนะสำนวนไม่เหมือนกันนะ
ตอนแรก
อเมริกันนี่อย่างหนึ่งอังกฤษอย่างหนึ่งนิวซีแลนด์นี่อย่างหนึ่งนะ
อ่า นั่นแน่
อ่ะออสเตรเลียเนี่ยสำเนียงก็จะอย่างหนึ่ง
ออสเตรเลียเป็นแบบไหน
exclusive
โอเคพอได้พอได้
อันนี้
นี่จะบอกว่าตอนแรกผมโพสต์ข้อความนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์ไฟซ้อนเมฆลอยแล้วก็
ว่า ครับ
บางบีชบอยนะครับเขาอเหล่มเรื่องภาษาอังกฤษผมโพสต์ไปตอนแรกว่า
ครับ
Talk Exclusive
อืม
ซึ่งมันไม่มีความหมายคำนี้ Exclusive เนี่ยแปลว่าผู้บริหาร แต่ถ้าถ้าเอาคำว่า talk ไปไว้ข้างหน้าเป็นกริยาเนี่ยภาษาอังกฤษมันไม่มีความหมาย
มัน
ต้องเอา talk ไปใส่ข้างหลังถ้า Exclusive Talk แปลว่าสัมภาษณ์ผู้บริหารแต่ถ้า Exclusive ก็คือสัมภาษณ์พิเศษที่เดียว
มัน คือมันเป็น past tense ไปบวกกับ
อืม นั่นนะ
pasteurize อ่านะครับ
แล้วก็เป็น
มันจะออกมาเป็น adjective
นมข้นหวาน
อ่า
นะนะครับ
ไอ้เรื่องนี้ภาษาอังกฤษเนี่ยก็พอจะได้เหมือนกันพวก tense พวกอะไรอยู่เขาก็รู้ว่าผมเป็นไงแหม
นี่เขารอดูอยู่แล้วรอดู นะ
อ่าเขาก็รู้ว่าอ่าเป็นไงอ่ะ
ไม่เราต้องพูดไปก่อนเพราะว่าเดี๋ยวกลัวบางคนจะอัดทงอัดเทปเดี๋ยวกดไม่ทัน
อ่า อืม
นะฮะก็จะได้ดูเพราะว่าหลายคนติดตามอยู่ว่าท่าทีของท่านอาจารย์ชาฟีอีนภากร
อ่า
ท่านจะมีท่าทีอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องของ
ไหนไปสัมภาษณ์มา
ท่านลงจากมิมบัตเสร็จใช่ไหม
อ่า
ลงมามิมบัตเสร็จแล้วก็ท่านมานำละหมาด พอนำละหมาดเสร็จปั๊บนะท่าน
ไม่มีข้างว่างไข่วันนี้
วันนี้ไม่มี
อ่าไม่มีอ่านะ
นะฮะ แล้วก็หลังจากนั้นท่านก็ละหมาดสุนัตเสร็จนะฮะผมก็ละหมาดเสร็จก่อนท่านก็ไปดักรอและในขณะเดียวกันเนี่ยก็ยืนขึ้นเหมือนท่านรู้เลยนะท่านก็กรุณาให้สัมภาษณ์อาจารย์เดี๋ยวมีอะไรอยากจะบอกกับพี่น้องท่านผู้ชมทั่วประเทศไหมกับเหตุการณ์ที่หลายคนติดตามอยู่อาจารย์ก็บอกว่าแหมกำลังดังเลยตอนนี้ นะเอาไปฟังเสียงท่านอาจารย์ชาฟีอีนภากรอิหมัม มัสยิดศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยประธานฝ่ายวิชาการสถาบันนักศึกษาผู้ใหญ่ธรรมะอิสลามเชิญครับ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมด้วยพระนามของอัลลอฮ์พระเจ้าผู้ทรงกรุณาพระเจ้าผู้ทรงเมตตาปราณีเสมออัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนอัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ วันนี้คุตบะห์วันศุกร์ที่ มัสยิดมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย ก็ถือว่าเป็นคุตบะห์ที่มีคุณค่าอย่างยิ่งนะครับท่านอิหมัมมัสยิด เพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยได้พูดวันนี้ดูเหมือนว่าประเด็นจะเน้นไปที่เรื่องของการสร้างสันติภาพ ให้เกิดขึ้นในระหว่างมวลหมู่พี่น้องมุสลิมนะครับซึ่งขอเชิญท่านอิหมัมมัสยิดเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยได้กรุณาทักทายท่านผู้ชมทางบ้านครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีครับท่านพี่น้องผู้ชมทุกท่านครับอัลฮัมดุลิลละห์ที่เราได้เนียมัตจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มาอยู่ตรงนี้แล้วก็ได้เห็น ภาพต่างๆที่ฉายออกมาเพื่อที่เราจะได้เป็นคนฉลาดขึ้นว่าในหลักการที่อิสลามได้ยึดมั่นนั้นนำไปสู่อะไรนะครับอินชาอัลลอฮ์
วันนี้น่าสนใจอาจารย์พูดถึงประเด็นตุ๊กตาลูกเทพนะโอ้โหกำลังมาเลยนะว่าสังคมปัจจุบันนี้มันมันเกิดอะไรขึ้นทำไมสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจของผู้คนมันหายไปไหนถึงว่าเอาตุ๊กตามาเป็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้
ครับอันนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่สำหรับอิสลามนะครับมองดูก็เป็นเรื่องธรรมดาธรรมดาเองเพราะว่าอะไรไงครับถ้าเราย้อนไปในสมัยท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมของเรานั้นก็จะได้เห็นว่าเมื่อท่านนำเอาอิสลามมาเผยแผ่ที่มักกะฮ์รอบๆบัยตุลลอฮ์มีถึงสามร้อยหกสิบเราเรียกตุ๊กตาก็ได้นะครับสามร้อยหกสิบตุ๊กตาอยู่รอบๆนั้นและยังมีตุ๊กตาใน ที่อื่นๆอีกเยอะแยะทีเดียวที่เขายอมรับนับถือกันแล้วก็หน้าที่ของท่านรอซูล ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น มาทำความเข้าใจ ว่าสิ่งที่เขาเคารพบูชากันเนี่ย มันทำอะไรให้เราได้บ้าง นะฮะมันเคลื่อนไปไหนได้ไหมตอบสนองตัวเขาเองได้ไหมตอบสนองคนอื่นได้อย่างไรในเมื่อตัวเองไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เลยเหมือนแต่ในกุรอานก็บอกว่าถ้าหากแมงวันมาตอมไออาหารที่ใครเขาเอามาให้นะตัวเองก็ไม่สามารถจะไล่แมงวันได้เราจะไปทำความดีอะไรให้กับคนอื่นได้นี่ก็เป็นแง่คิดอันหนึ่งที่ผมหยิบยกอันนี้มาก็จะให้พี่น้องได้เห็นว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นในบ้านเราเรื่องของตุ๊กตาวะเทพนี่นะครับหลายๆคนเขาก็ได้วิจารณ์กันมานะมีผู้ที่อยู่ในแวดวงศาสนาก็บอกว่า เราทำไปนี่ก็เพื่อที่จะให้เป็นอะไรอ่ะเป็นแนวทางคำสอนว่าไม่ควรจะละเลยไอ้การทำดีนะทำดีเช่นนี้เลี้ยงเขาแล้วก็ทำดีกับคนอื่นก็ว่ากันไปนะครับแต่วัตถุก็คือวัตถุ และก็สิ่งที่เรากราบไหว้โดยมอบจิตใจเอาไว้ว่ามันจะได้ความดีนะจะได้ความร่ำรวยระหว่างความร่ำรวยความสุขความใหญ่โตอำนาจวาสนาชื่อเสียงมันไม่ได้มาโดยการไปเอาไอ้สิ่งเหล่านี้มาเคารพบูชาแต่มันมาได้ด้วยการที่เราต้องเสียสละเราต้องทำเราต้องศึกษามีความรู้ทุ่มเทในการทำความดีเพราะฉะนั้นในกุรอานบอกว่ามายะมัลมิสกอลซารตินค็อยรอยะรอมายะมัลมิสกอลซารตินชัรรอยะรอใครทำดีก็ได้รับความดีใครทำชั่วก็ในวันอาคิเราะห์ก็ได้รับอาการตอบตอบสนองที่ไม่ดีเพราะฉะนั้น จึงไม่เป็นเรื่องใหม่แต่ว่าเรามีแง่คิดในอัลกุรอานและในแง่ของประวัติศาสตร์เราก็ต้องหยิบยกขึ้นมาว่าไอ้นี่ไม่ใช่เรื่องใหม่แต่เป็นเรื่องเก่าแล้วแล้วก็เรื่องเก่านี่เป็นไงครับในที่สุดท่านรอซูลได้สอนไปไม่กี่ปีนะครับก็ปรากฏว่าผู้ที่ศรัทธาที่มาบูชาสิ่งต่างๆเหล่านี้โดยรอซูลไม่ได้ไปเกี่ยวข้องเลยนะครับเขามาเอาออกเอง หลังจากที่ทุกคนเข้าใจแล้วสว่างด้วยจิตใจแล้วก็สว่างด้วยความคิดแล้วก็เหตุผลเนี่ยเขาเอาออกเขาเองนะครับเพราะฉะนั้นท่านรอซูลลอฮ์ไม่ไม่ไม่ได้มีอะไรเปื้อนมือเลย
ตรงนี้ ตรงนี้ถือว่าเป็นแนวทางของชาวซะลาฟุสซอและห์ด้วยใช่ไหมอาจารย์ครับว่าต้องเวลาเตือนใครต้องถูกที่ถูกคนถูกเวลา
อ๋อแน่นอน แน่นอนครับนะครับ
ครับ
timing ต้องดู
อืม
มัน ท่านอิหม่ามเอ่ออะห์มัดอิบนุฮัมบัลท่านบอกว่าถ้าจะแก้ไขปัญหาใดๆปัญหาหนึ่งเนี่ยหนึ่งถ้าเราจะถ่ายทอดออกไปว่าเป็นภาษาที่เขาเข้าใจเนี่ยเราก็จะต้องรู้ภาษาต้นฉบับให้ดีซะก่อนแล้วก็ถ่ายทอดออกไปสองเข้าใจในบริบทสังคมท่านว่าอย่างนั้น
บริบท สำคัญมาก
บริบทของสังคม
หลายคนบอกอาจารย์ช่วยแปลเป็นไทยหน่อยบริบทมันคืออะไร
อ่ะ ก็คือเอ่อเรื่องเรื่องทั้ง timing ทั้ง ความเข้าใจว่าพื้นฐานแค่ไหนท่านไซนาอาลีการอมัลลอฮุวะญะท่านบอกไว้ว่าอัลอินซานอันนัสอาดาอุมาญะฮิลูแปลว่าคนเราเนี่ยมักจะปฏิเสธสิ่งที่เขาไม่รู้ นะเขาไม่รู้เขาไม่รู้ว่าอัลลอฮ์ทรงมีพระพระกรุณาอะไรยังไงบ้างแต่ถ้าเกิดมาเขาก็เห็นตุ๊กตาต่างๆเหล่านี้แล้วเขาจึงทำตามเพราะฉะนั้นอย่ายกประโยชน์ให้เขาอย่าใช้ความรุนแรงอย่าไปส่งเขาลงนรกเลยท่านรอซูลไม่ไม่ว่าอย่างนี้ในกุรอานก็เช่นเดียวกันชี้ให้เห็นว่าเขาทำประโยชน์อะไรไม่ได้ตัวเองก็ช่วยเหลืออะไรไม่ได้แล้วก็จะไปให้คนอื่นมีหน้ามีตามีเงินมีทองมีความสุขก็ช่วยไม่ได้เพราะตัวเองยังช่วยไม่ได้นี่ก็คือความคิดเหตุผลง่ายๆที่ที่กุรอานบอกไว้แล้วทุกคนเข้าใจได้
ครับ
นะเมื่ออ่านแล้วเสร็จแล้วก็ด้วยระยะเวลาสอนอิหม่านขึ้นมาว่าพระองค์อัลลอฮ์เป็นผู้ทรงให้ทุกสิ่งทุกอย่างเพราะพระองค์ทรงสร้างทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างไว้แล้วที่เราบอกร็อบบุลอาลามีนนั่นแหละครับรูบูบียะห์หรือความเป็นพระผู้เป็นเจ้าเป็นเจ้าของเนี่ยคือพระองค์อัลลอฮ์แล้วก็คำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ลาอิลาฮะนี่แปลว่าพระผู้เป็นเจ้าที่ได้รับการ บูชาเนี่ยก็คือพระผู้เป็นเจ้าที่ได้รับการกราบไหว้มีพระองค์เดียวก็คืออัลลอฮ์ให้รู้จักเตาฮีดรูบูบียะห์ในฐานะเป็นเจ้าของให้รู้จักเตาฮีดอูลูฮียะห์ในฐานะที่จะได้รับการบูชากราบไหว้เพราะฉะนั้นเมื่อมุสลิมในช่วงนั้นเข้าใจแล้วเนี่ยแล้วเข้าใจจากรอซูลุลลอฮ์โดยถูกต้องเนี่ยเขาก็นำสิ่งเหล่านี้ไปปฏิบัติ
อินชาอัลลอฮ์
นะฮะแล้วเราก็เช่นเดียวกันเมื่อเข้าใจอย่างนี้ แล้วปฏิบัติได้แล้วเราก็ถ่ายทอดออกไปจะเห็นว่าในประวัติศาสตร์สิบสามปีท่านนบีเนี่ยไม่เคยด่าไม่เคยว่าไม่เคยส่งใครลงนรกอะไรเลยไม่มีเลยนะตามบัญชาของอัลลอฮ์เมื่อเราเข้าใจแล้วนะถ้าทำให้อุมมัตเข้าใจแล้วเนี่ยเขาก็จะได้ไปบอกคนอื่นแล้วก็ไม่มีอะไรที่จะไปขัดขวางเขาที่เขาจะเปลี่ยนเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนความเข้าใจเนี่ยเพราะไม่มีอะไรกดดันเลยเขาคิดด้วยตัวเองด้วยเหตุผลที่กุรอานได้บอกเอาไว้แล้วก็รอซูลก็เช่นเดียวกันรอซูล สิบกว่าปีที่ท่านละหมาดเนี่ยท่านพี่น้องครับลองคิดดูสิเราจะทนได้ไหมว่าข้างหน้าเนี่ยมีรูปเจวิตหรือตุ๊กตานี่แหละฮะมันสิบกว่าปีเนี่ยนะฮะเวลาเราหมาดตุ๊กตาอยู่ข้างหน้าเนี่ยฮะเราทนได้ไหมเราคงทนไม่ได้แต่ทำไมนบีทนได้
อืม อืม
นั่นแสดงให้เห็นว่าอิสลามใฝ่สันติอิสลามขึ้นอยู่สติปัญญาให้เขาเข้าใจให้เขามีหลักคิดอย่าเอาอะไรมากดดันลัสตะอะลัยฮิมบิมุซัยติรท่านไม่ใช่เป็นคนที่มาครอบงำเขาแต่ท่านเป็นผู้อันตะมุซักกิท่านเป็นคนเตือน เช่นเดียวกันครับพี่น้องทั้งหลายอยากจะบอกว่าเนี่ยคือที่หลักที่เราสอนครอบครัวเราสอนคนอื่นเนี่ยเตือนครับ ไม่ใช่ไปข่มขู่ไม่ใช่ไปครอบงำเขาว่าต้องเชื่ออย่างนั้นต้องทำอย่างนี้ให้เขาเนี่ยได้รับรู้คำสอนแล้วก็ทำความเข้าใจแล้วเขาจะปฏิบัติได้อย่างอิสระแล้วก็มีความเข้าใจแล้วก็ยั่งยืนด้วยในการปฏิบัติอย่างนี้
Timing ถูกที่ถูกคนถูกเวลา
ทุกคนนั่นแหละครับบริบท
และความสันติวาสติยะเนี่ยมันจะมา
ของอิสลาม นั่น มามาโดยโดยตัวของมันเองเลยเห็นไหมครับนี่
นะ ครับ
ประวัติของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
เราอย่าได้ละทิ้งแล้วก็อย่าได้เลย มันไม่แน่หรอกครับบางคนก็คงแก่เรียนบางคนก็ไม่รู้แต่ว่า คนคนเขาเรียกว่าถ้าถ้าเป็นว่าปริญญาเอกก็ยังเยเฮได้เขาว่าอย่างนั้นนะ
ครับ
นะก็ไม่ไม่ไม่เป็นไรของเราเนี่ยสามารถพลิกตัวกลับตัวอะไรที่มันไม่ถูกต้องก็กลับมาจะเพื่อสร้างความเป็นอุมมะที่ดีที่สุดที่อัลลอฮ์ได้บอกไว้ในอัลกุรอานเราอยากจะเห็นคอยรุอุมมะเราอยากจะเห็นเหลือเกิน
ครับ
ที่อื่นนี่ไม่มีแล้วไม่แน่เราอาจจะเป็นตัวอย่างก็ได้ที่ที่บ้านของเราเนี่ย
นิดหนึ่งนะอาจารย์นะ
ครับ
เวลาเราได้ฟังเรื่องของการพูดถึงสลัฟฟุศอและห์พูดถึงคอยรุ่นอุมมะห์ที่บรรดาสลัฟเข้าใจเนี่ยเขาจะบอกว่าคอยรุ่นอุมมะห์เนี่ยก็คือบรรดาซอฮาบะห์ที่ท่านรอซูลได้รับรองแต่ว่าในยุคปัจจุบันเนี่ย
ครับ
เราหรือเปล่าที่เป็นคอยรุ่นอุมมะห์มุสลิมทุกคนหรือเปล่าในโลกนี้ที่เป็นคอยรุ่นอุมมะห์
ก็ต้องทำตัวให้อย่างอยู่ในในในแนวทางพระซอฮาบะห์ท่านบอกสตัฟตะริกุอุมมะตีอาลาซะลาซินวะซับอีนฟิรกะอุมมะจะแตกเป็นเจ็ดสิบกว่าจำพวกนะอันนาเยตุมินฮุมวาฮิดะ
ครับ
ผู้ที่จะรับทางรอดนี่หนึ่ง
อืม
นะครับวัลบากูนะฮัลกานอกนั้น ประสบความหายนะ
อืม
แล้วก็ซอฮาบะห์ก็ถามว่ามานินนาเยตุยารอซูลุลลอฮ์ที่บอกกลุ่มเดียวที่รอดเนี่ย มันคือใครอ่ะ
คือใครน่าสนใจมากครับ
คือใครใช่ไหมครับท่านตอบทันทีว่ามาอานาอะลัยฮิลยามวะอัศฮาบีก็คือแนวทางที่ฉันสอนให้ท่านรู้ในวันนี้พร้อมทั้งแนวทางของซอฮาซอบะห์ของฉันในวันที่ฉันไม่อยู่แล้ว
นี่คือคอยรุ่นอุมมะห์
นี่แหละคอยรู้ออกมาเพราะฉะนั้นทำทำตัวให้ได้
มาชาอัลลอฮ์ อืม
ไม่ต้องไปอาศัยคนอื่นไม่ต้องว่าใครจะยกย่องผมนี่ผมได้เครื่องราชอิสริยาภรณ์ผมได้อะไรต่ออะไรในชื่อเสียงที่ทำงานให้กับบ้านเมืองผมก็คือผมนั่นแหละเป็นบ่าวของอัลลอฮ์ไม่ต้องว่าแต่งตัวแล้วเราจะได้ได้รับการเชิดหน้าชูตาเนี่ยไม่ใช่ฮะ แต่การที่เราจะได้รับการ ว่าเป็นคนที่ที่ดีที่สุดเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ปากคนนะอยู่ที่หลักการที่พระองค์อัลลอฮ์ได้ทรงบอกไว้ทั้งในกุรอานทั้งหะดีษเพราะฉะนั้นขอบอกกับพี่น้องเลยนะครับว่าเราจงดูตัวของเราให้ดีที่สุด นะระวังให้ดีที่สุด อะไรที่เราจะเพิ่มให้ความดีได้ขอให้ทำแล้วก็อย่านึกว่าแต่งตัวใส่ยูบออย่างผมนี่แล้วก็มันจะมันจะแน่นอนมันไม่ใช่แหละครับมันอยู่ที่การกระทำไปแต่ละวันละวันนี่แหละจะดีที่สุดให้ก็คือเราเราอย่าไปอย่าไปนึกว่าฉันตามคนนั้นฉันตามคนนี้ซึ่งซึ่งมันมันก็ใช่แหละครับว่าตามนั้นเพราะเราไม่รู้นะครับแต่ว่านานๆเข้าไปแล้วก็อาจจะรู้ว่าโอ้สิ่งสิ่งที่เขาทำมานี่ใช่หรือไม่ใช่อ่าอย่างเช่นบอกว่าเอ่อไปบอกว่าใครที่ไม่ไม่ไม่อยู่บนเนี้ยลงนรกหมด
ครับ
โอ้มันก็มันก็ปิดโอกาสให้กับคนอื่นซึ่ง ท่านนบีก็บอกว่า ว่าทุกคนเนี่ยจะต้องจะต้องใช้มารยาทที่ดีวะคอลิกินนัสบิคุลุกินฮัสนินให้คบคนอื่นด้วยมารยาทที่ดี นะถ้าถ้าถ้าไปบอกเขานะท่านกวาดเขาลงนรกหมดแล้วแล้วใครล่ะครับเขาจะทำนันนบีก็ได้รับ การสรรเสริญในกุรอานว่าเรากุนตะฟัซซันกะลีซัลกัลบิลัมฟัดดูมินฮาวลิถ้าหากท่านเป็นคนที่จิตใจกระด้างมีนิสัยกระด้างกระเดืองก็ไม่มีใครล่ะครับที่จะเข้ามาใกล้ท่านนั่นแสดงให้เห็นว่าอิสลามต้องละมุนละม่อมต้องสุภาพแล้วก็ต้องทอด สะพานความเชื่อความ รักความเป็นพี่น้องในฐานะเป็นมุสลิมด้วยกันให้เขาไปก่อนแล้วท่านก็จะได้รับความสนใจและนี่แหละครับคือสะพานแห่งความรักแล้วก็จะนำไปสู่คอยรุอุมมะห์ได้ครับ
อาจารย์ครับท้ายที่สุดคุตบะห์ของอาจารย์วันนี้เนี่ยตัวบทภาษาอาหรับในคุตบะห์ที่สองที่อาจารย์กรุณาได้ทุกๆครั้งทุกวันศุกร์เนี่ยอาจารย์ก็เหมือนว่าจะมีการเตรียมภาษาอาหรับที่เป็นดูอาเนี่ยผมเองถึงแม้ว่าจะไม่ได้ภาษาอาหรับเนี่ยแต่ก็พอจับใจความได้ว่าอาจารย์ขอดูอาให้มุจาฮิดีนให้ผู้ที่ต่อสู้ในหนทางของอัลลอฮ์อัลลอฮุมมันซุลินมุจาฮิดีนฟีคุลิมะกาน
ครับ ครับ ใช่ แล้วก็ ครับมุสลิม
แล้วนอกจากนั้นเนี่ยวันนี้ได้ยินคำว่าละนะ
ครับ ครับ
มันอาจารย์ช่วยทวนอีกทีและอธิบายความเข้าใจเพราะหลายคนเข้าใจว่าอาจารย์กำลังพูดถึงใครอยู่ครับ
อ๋อได้ครับ อาอิซัลอิสลามวัลมุสลิมีนขอให้พระองค์ได้ให้ความแข็งแกร่งกับอิสลามและมุสลิมนะวะอะซิลละชิรกเราขอให้ความตกต่ำนี่เกิดขึ้นกับผู้ที่ไม่ใช่ไม่ใช่อิสลาม
ครับ
แล้วก็ตอนตอนหนึ่งก็บอกว่าอัลลอฮุมะอันซิลอัลละนะ อะลามันซับรอซูลก็คือขอพระองค์ได้สาปแช่งผู้ที่มาด่ารอซูล ว่าอัศฮาบะด่าซอฮาบะห์ของท่านแล้วก็ว่าอุมมะฮาติลมุมินีนหรือว่าผู้ที่เป็นมารดาของมุมินทั้งหลายครับอันนี้แน่นอนอยู่แล้ว นะครับว่าใครที่มาด่ารอซูลมาด่าซอฮาบะห์แน่นอนนะครับเราต้องขอให้เขานั้นได้รับละนะจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา
เราทำได้แค่นี้จริงๆใช่ไหมคือการขอให้อัลเลาะห์ละนะ
นี่เป็นหลัก ครับ ครับ
และถ้าเกิดการบอกว่าคนที่ด่าว่าซอฮาบะห์ด่าว่า อุมมุลมุมินีน
ครับ
คือคนที่ไม่ใช่มุสลิมเนี่ยอันนี้มุมมองของอาจารย์คิดว่าไง
ก็เราก็เขาคนมันมีมันมีคนที่ไม่เข้าใจนะฮะ ว่าอะไรก็ว่าตามมาก็เรียกว่าตามศาสนาตามปู่ย่าตายายนะแล้วก็มันซันนะซุนนะตันเซียใครทำสิ่งที่ไม่ดีเป็นสุนนะไว้ก็จะได้รับผลก็คือใครที่เป็นคนนำคนแรกเพราะในสมัยซอฮาบะห์ไม่มีในสมัยบรรดา ผู้ที่ซะลาฟุสซอแล้วไม่มีใครนะครับนอกจากคนบางกลุ่มเท่านั้นเองที่ นำเอาไอ้สิ่งที่มันมันเป็นขยะในในอีหม่านของพวกเรานี่แหละนะเอามาก็เลย มีการ ละนัดมีการขอซึ่งซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่ถูกต้องใครก็ตามที่อัลลอฮ์ได้บอกเอาไว้ว่าเคยละนัดคนนั้นคนนี้เราก็ปฏิบัติตาม
อืม
แล้วก็ใครที่ได้ฮิญิฮาดในหนทางของอัลลอฮ์เราก็ขอให้อัลลอฮ์ได้ให้รอห์มัตนี่มันเป็นเป็นเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นในคุตบะห์อย่างนี้อย่างจนกระทั่งว่าอัลลอฮุมะฟิริลมุสลิมินมุสลิมัตแล้วก็แล้วก็วารดัลลอฮุมะอานิลอารบะอะติลคุลฟาอิรรอชิดีนอบีบักรินวะอุมัรวะอุสมานวะอาลีนะเขาบอกว่าขอพระองค์อัลลอฮ์ทรงริฎอทรงพอพระทัยให้แก่สี่คอลิฟะห์อบูบักรจริงๆแล้วในในในอิบาดัตนี่ไม่น่าจะเป็นเรื่องของการ ระบุ บุคคลชื่อบุคคลอบูบักรอุมัรไม่ไม่ได้มีเรื่องในศาสนาที่ต้องใช้แต่มันมีการเมืองที่มันทำให้บรรดาซอฮาบะห์ต้องมัวหมอง
อืม
ก็เลยมีอันนี้ขึ้นมาขอให้อัลลอฮ์ทรงริฎอก็แสดงว่าบางคนไม่ริฎอ
อืม
ใช่ไหม ใช่ไหมบางคนไม่ริฎอในการที่ไป ล่วงเกินกับบรรดาซอฮาบะห์ผู้เป็นผู้เป็นผู้มีพระคุณต่อหลักการอิสลามมากมาย
เดี๋ยวพี่น้องทางบ้านจะงงเอ๊ะรีดอเนี่ยขอความรู้หน่อยฮะแปลว่าอะไรฮะ
ครับ ก็พอพระทัยยินดี
อ๋ออัลลอฮ์พอพระทัยครับ
ทรงยินดีกับบรรดา
อืม
สี่คอลีฟะห์ นั่นก็แสดงว่ามุมกลับก็คือไอ้คนที่ไม่ริฎอสี่คอลีฟะห์ก็ขอให้อัลลอฮ์ทรงละนัดทรงอะไรไปเพราะการละนัดนี่ก็เป็นการเสริมเติมจาก
อืม
ขอดุอาให้กับให้ให้ให้อัลลอฮ์ทรงริฎอกับสี่คอลีฟะห์ในมุมกลับก็คือ
ครับ
ไม่ริฎอกับไอ้คนที่ไม่ยกย่องสี่คอลีฟะห์
อืมสุด
นั่นมันเป็นอันดับครับ
สุดท้ายเลยฮะอาจารย์นะในฐานะที่อาจารย์เนี่ย เป็นครูบาอาจารย์ของคุณพ่อผมนะแล้วก็เป็นครูบาอาจารย์ของผมด้วยแล้วก็
ฮัมดุลิลละห์
หลายๆคนที่เรียนรู้เรื่องราวของอิสลามที่เชิดชูเตาฮีดของอัลลอฮ์แบบซะลาฟุสซอและห์ แล้วก็อาจารย์ได้บุกเบิกถางทางแผ้วถางตรงนี้มาจนทำให้การเชื่อมั่นอัลลอฮ์แบบซะลาฟุสซอและห์เนี่ยเกิดขึ้นอย่างเบ่งบาน
ครับฮัมดุลิลละห์
อาจารย์มีอะไรอยากที่สื่อสารไปถึงลูกศิษย์ลูกหาคนที่อาจจะไม่ได้ยินข้อมูลอะไรมาแล้วไม่ได้ฟะตะบายานูไม่ได้กลั่นกรองเนี่ยอาจารย์มีอะไรจะสื่อสารมาตรงไปตรงมา
ก็อยากจะบอกกับพี่น้องอย่างนี้นะครับว่า
ครับ
ในกุรอานบอกว่าอัลัมนะญะอัลละฮูไอนัยนิวะลิซานันวะชะฟะตัยนินะก็คือเราไม่ได้ทำให้เจ้ามีสองตามีปากมีลิ้นอะไรอย่างนี้นะครับคืออวัยวะเนี่ยคือตาเราก็มองเห็นหูเราก็ฟังได้นะครับปากเราก็พูดได้ อันนี้เป็นเครื่องมือที่ทั้งจะรับแล้วก็ทั้งที่ไอ้นั่นออกไปทีนี้เวลาเราเราจะพูดอะไรก็ดีเราจะรับอะไรก็ดีเนี่ยก็ขอให้เราเนี่ยใช้ในเรื่องนี้ให้ถูกต้องนะครับ ก็คือหมายหมายถึงว่าสื่ออย่างที่เขาบอกเขามีกฎหมายนะสื่อเป็นอย่างนั้นอย่างนี้สื่อดีมีสื่อไม่ดีมีก็ต้องระวังนะครับแล้วก็ในอิสลามไม่มีบุคคลสาธารณะนะพี่น้องจำไว้
อาจารย์สอนเรื่องนี้มาโดยตลอด
ครับไม่มีบุคคล
สื่อมวลชนต้องให้เข้าใจว่าสื่อ
เข้าใจนะฮะ
คนสาธารณะที่เราจับจ้วงไม่มี
รอซูลุลลอฮ์บอกว่าไปพูดพาดพิงคนอื่นแม้ว่าเป็นของจริงนั่นแหละคือท่านนินทาเขา
อืม
แล้วเมื่อนินทาแล้วเนี่ยท่านจะไม่มีการ ปลดปล่อยได้จะต้องไปขอมาอัฟจากเขาโดยตรง เหมือนกันอย่างผมเนี่ยมีคนหลายคนมาร้องไห้มากอดบอกว่าผิดไปแล้วเข้าใจว่าแรกๆบอกว่าอาจารย์ชวีเป็นวะฮาบีตอนที่ทำศูนย์ใหม่ๆเนี่ยต่อต่อมาพอผมใส่สารบัญปั๊บเขาก็บอกว่าเป็นคณะเก่าแล้ว <laughs> เราก็ไม่ว่าอะไรและตอนนี้ใครบอกจะเป็นชีอะห์จะเป็นอะไรต่อไปนะอัลฮัมดุลิลละห์เพราะว่าใจของผมกับพระองค์อัลลอฮ์นั้นตรงตรงครับผมผมมีสายตรงแล้วผมเรียนไม่ได้เป็นลูกศิษย์ใครไปเรียนก็ไปเรียนโดยกระเป๋าของตัวเองสำเร็จมาแล้วมาทำงานนี้ไม่ได้พึ่งกระเป๋าใครเลยอัลฮัมดุลิลละห์วันนั้นเรามีอิสระในที่จะคิดที่จะทำแล้วก็ยึดมั่นในหลักการที่อัลลอฮ์และรอซูลได้บอกเอาไว้นี่แหละครับที่จะนำพาไปสู่อุมมะห์แล้วอัลลอฮ์ก็ได้เปิดทางให้นะครับทั่วประเทศไทยใครไม่รู้จักชาฟีอีบ้างนะครับนะแล้วก็ หลายคนก็บอกนี่แหละเป็นคนแรกที่ได้พยายามนำเอากิตาบุลลอฮ์และซุนนะห์ในขณะที่คนอื่นทำไม่ได้แต่อาจารย์ทำได้ก็เป็นเรื่องที่อัลลอฮ์ได้ทรง อนุมัติแหละครับจากพระองค์โดยเราะห์มัตจากพระองค์นี่แหละที่เราทำแล้วก็ยังทำทุกวันนี้และยังเชื่อมั่นและใครจะมองเป็นอะไรนั้นก็เดี๋ยวเขาก็รับผิดชอบตัวเอง
รับผิดชอบตัวของเขาเอง
โปรดระวังกันแล้วรับผิดชอบตัวเขาเองนะครับ
อืม
ทำดีอย่ามันมิสกอลซัรรตินไครอยารอทำดีก็จะได้เห็นแม้แต่นิดเดียวชัรรอยารอในสิ่งที่ไม่ดีก็จะได้รับเพราะนั้นท่านพี่น้องครับทั้งสื่อทั้งคนมาเล่าทั้งอะไรก็แล้วแต่ตะบัยยานูซะก่อนนะครับอินยาคุมฟาซิกุมบินาบะอินฟะตะบัยยานูให้ท่านตะบัยยุนก็คือให้ท่านสอบแล้วก็ดูวิเคราะห์ดูด้วย
อืม
อย่าอย่าเพิ่งเชื่อนะครับนี่แหละครับ
ครับ ท้ายที่สุดแล้วอาจารย์คำนึงถึงเรื่องความปลอดภัยของมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางมัสยิดไหมครับว่าต่อไปจะต้องเหมือนซาอุดีไหมต้องมีมุตอเวียะมีตำรวจคอยคุ้มกันอิหมัม
อ๋อ คงคงไม่ถึงขนาดนั้นหรอกครับ
ครับ
เราเราเชื่อมั่นนะครับในในผู้ที่มีอีหม่านที่คนที่มา ตั้งแต่ศูนย์กลางนี้ทำมาก็เกือบห้าสิบปีแล้วนะครับก็ไม่มีเหตุการณ์อะไรนอกจากเหตุการณ์วันนั้นที่คนอาจจะคิด ผิดไปนะครับก็ก็ก็เป็นเรื่องของเขามาจนกระทั่งตลอดสี่สิบกว่าปีนี้มีคนที่มาที่เนี่ยมาฟังมาทำอิบาดะห์ด้วยความอิคลาสเพราะนั้นเราเชื่อมั่นในสิ่งเหล่านี้จึงไม่ต้องมีเรื่อง เกี่ยวกับ เจ้าหน้าที่จะต้องมาดูแลนะครับ
ครับยะซากุมุลลอฮุค็อยรอนครับอาจารย์ครับที่อาจารย์ได้กรุณาให้ข้อมูลอย่างตรงไปตรงมาวันนี้ถือว่าตรงไปตรงมาแล้วนะอาจารย์นะ
ครับแน่นอนครับถ้าใครถ้าใครบอกไม่ตรงไปตรงมากันหรอกก็ก็คุยคุยกันได้ครับไม่มีปัญหาหรอกครับ
ครับ อืม
ผมอยู่ที่ศูนย์กลางนี่อยู่ตลอดไม่ได้ไปไหนมาไหนเลยก็อยู่นะครับเพราะ
ครับ ทีนี้ถ้าตรงไปตรงมาอาจารย์ตอบได้ไหมครับว่ารูปภาพที่อาจารย์ไปอิหร่านหรืออะไรก็ดีเนี่ยอาจารย์จะมีคำอธิบายกับผู้คนยังไงดีว่าบริบทตรงนั้นของอาจารย์คืออะไร
อ๋อผมผมอธิบายลูกศิษย์ ลูกศิษย์เพราะว่า เราหนึ่งได้ยินว่าพี่น้องซุนนีมีอยู่นั่นอันหนึ่งสองเรื่องเอ่อการสอนอย่างในอิหร่านเนี่ยมีการสอนอย่างนั้นอย่างนี้ก็ยังไม่รู้วันหนึ่งผมก็ได้รับเชิญจากมหาวิทยาลัยให้ไปดูการเรียนการสอนในฐานะที่เขาสอนเขาเขาเชิญในเชิญในฐานะที่เป็นผู้ทรงคุณวุฒิทางซุนนี
อืม
ไม่ใช่ผมเป็นชีอะห์นะครับนั่นอันผมก็ไปไปดูแล้วนั้นที่ไปแล้วก็ไปเยี่ยมพี่น้องว่ามีจริงไหมพวกซุนนีเท่านั้นเองนะครับก็ไปที่เมืองคูรอซาน นะซึ่งเป็น อะลิสุนนะวัลญะมาอะห์อยู่ที่นั่นแต่ว่า
ตามที่คุตบะห์เมื่อสองสัปดาห์อาจารย์ได้เล่าแล้ว
ใช่ครับครับครับนั่นแหละ
ปัญหาคือว่ากลุ่มชีนะชีอะห์อิสนาอาชิริยะห์ในเมืองไทยเนี่ยใช้สื่อโซเชียลมีเดียกระทั่งระดับหัวหัวเองเนี่ยก็พูดเหมือนประหนึ่งว่า ครูอีเปลี่ยนมาแล้วนะพวกวะฮาบีพวกตัฟฟีรีทั้งหลายเนี่ยทำไมยังไม่เปลี่ยนอาจารย์มีมุมมองอะไรที่เขาใช้เหมือนกับ การที่อาจารย์ไปในครั้งนั้นเป็นการประกาศชัยชนะของเขาเนี่ย
อ๋อก็ คนเรามันมันจะมีมุมมองได้หลายอย่างนะครับก็ถ้าถ้าเป็นเซลแมนนักการขายเนี่ยเขาก็จะเอาตรงไหนที่จะเอาไปขายได้นะตัวผมชื่อชื่อเสียงของผมมันอาจจะไปขายได้เขาก็เอาไปเท่านั้นเองไม่มีอะไรแต่สิ่งความจริงเนี่ยผมก็คือผม
อื
นะใครจะไปขายยังไงมันผมก็คือก็คือผมอาจารย์ชวีก็ยังเป็นอาจารย์ชวีแล้วก็อยู่ต้องเป็นซุนนีก็อยู่ซุนนีก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงอัลลอฮ์ทรงรู้นะครับถ้าพี่น้องจะไม่เข้าใจยังไงอยากจะถามก็คุยกันได้แต่ว่าถ้าจะไปบอกลับหลังอะไรลับหลังหรือว่าหรือไปวินิจฉัยอะไรลับหลังอันนั้นก็ เข้ากับอัลลอฮ์เท่านั้นแหละครับแล้ววันกิยามะฮ์เนี่ยถ้าถ้าผมหลุดเข้าไปใน <laughs> เข้าไปในสวรรค์แล้วอัลลอฮ์คงไม่ดึงมามาทะเลาะกับไอ้พวกนี้ <laughs> ผมไม่ต้องไม่ต้องออกจากสวรรค์มาเนี่ยเพราะอัลลอฮ์ทรงทรงปราณีผมแน่นอนนะครับ
ครับ
ครับอัลฮัมดุลิลละห์
ท้ายที่สุดแล้วอาจารย์อาจารย์อายุเท่าไหร่แล้วครับตอนนี้ขออนุญาตถามนิดนึง
แปดสิบสองครับ
มาชาอัลลอฮ์
ครับอัลฮัมดุลิลละห์
สติปัญญาทุกอย่างยัง
ครับความจำที่เราเพราะขอจากอัลลอฮ์ทุกวันทุกวันที่ที่เรียนอยู่ในมักกะเนี่ยทุกวันจะต้องขอขอให้ได้รับความรู้จากพระองค์ที่ถูกต้องและขอให้ได้มีโอกาสนำไปเผยแผ่
ครบถ้วนสมบูรณ์ อืม
ในสิ่งที่ถูกต้องนี้เท่านั้นเอง
ท่านสนาอุมัตขอดุอากับอัลลอฮ์ใช่ไหมครับว่าขอให้ท่านเนี่ยถ้าจากโลกนี้ไปว่าอย่าอยู่ในสภาพที่เลอะเลอะเลือนเลือน
ใช่ครับ แน่นอนครับอันนี้เป็นเรื่องลำบากแหละครับแต่ว่าใครๆก็อยากจะไม่ให้เลอะไม่ให้เลือนแต่มันก็มีอันเป็นไปนะครับแต่เราขอไว้นะดีเพื่อป้องกันเอาไว้ครับก็ขอให้ทุกคนนะครับมั่นคงอยู่ในอีหม่านแล้วก็อย่าอย่าไปฮุกกลมใครง่ายๆเท่านั้นแหละพอครับ
ครับ ยะซากุมุลลอฮ์ค็อยรอนครับที่อาจารย์กรุณาตอบได้อย่างตรงไปตรงมาและนี่คือ
ขอบคุณครับ
YATEEM TV สถานีปลุกศรัทธาทีวีที่ทำหน้าที่เรื่องของการดะวะห์บิลอิกอซะห์แต่ในขณะเดียวกันเรื่องของข่าวสารเนี่ยเราก็ใช้อย่างที่อาจารย์ชวีบอกนะครับก็คือฟะตะบายานูตรงนี้สำคัญมากสำหรับบทบาทของสื่อสารมวลชนขอบคุณอาจารย์ขอให้มีสุขภาพที่พนามัยแข็งแรงนะครับยะซากัลลอฮ์ค็อยรอนครับเอาละครับท่านผู้ชมครับคงจะยุติรายการไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับวะบิลลาฮิตอฟิกฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
บารักัลลอฮ์
เจาะลึกทุกประเด็น ชัดเจนทุกเหตุการณ์ ติดตามทุกความเคลื่อนไหว จับข่าวคุย เวลาข่าวของคุณ เวลาข่าวของครอบครัว
สนับสนุนโดยสปานนพภาจำหน่ายเครื่องแกง เครื่องเทศทุกชนิดที่ตลาดสดหนองจอกกรุงเทพ สดใหม่ทุกวัน มีจำหน่ายทั้งปลีกและส่ง โทร ศูนย์ แปด หก แปด แปด เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ แปด สาม
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์บำรุงผิวชบาบิวตี้แคร์มหัศจรรย์ครั้งแรกที่ใช้ สนใจสั่งสินค้าและเป็นตัวแทนจำหน่าย ศูนย์ เก้า แปด สาม หก เจ็ด แปด เก้า สี่ ห้า
สนับสนุนโดย คลินิกกายภาพบำบัดสวนสน ทุกคำถามของปัญหากระดูกและกล้ามเนื้อเรามีคำตอบ โทร ศูนย์ แปด หก หก ศูนย์ สาม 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 ศูนย์ หก